ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชูนหน่วยล่าง สองสูตรชูนหลักหน่วยล่าง ส่วนนี้เป็นอดีตนะ ส่วนนี้เป็นอดีต แนวทางใหม่นี้ครับผมชูน หนึ่งห้าหนึ่งห้าท่านผู้ชม ชูนหนึ่งชูนห้า ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง แนวทางที่แล้วชูนสองชูนหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูนหนึ่งกับห้า แบ่งปันชูนสองตัวให้ พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้สูตรสองบน ก็เดี๋ยวทาน สิบ สิบหน่อย แบ่งปันหนึ่งสองสาม แบ่งปันหนึ่งสองแล้วก็สาม แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็ท่านสตางค์วิ่งบน แบ่งปันเจ็ด แปด เจ็ดแล้วก็แปดนะ โทษทีเจ็ดศูนย์นะท่านเจ็ดศูนย์นะไม่ใช่เจ็ดแปดนะเจ็ดศูนย์นะ ในท่านที่แล้วห้าแปดผ่านแปด สตางค์เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ทองก้อนเพชรสุพรรณ เบ่งปันเด่นสองสูตรจับคู่ไปกลับ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมในทันใหม่นี้ครับผม แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง สิบ สิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยนะท่านทุกทีร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันแปดตัวเดียวนะแบ่งปันแปดตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ออกคม ออกคม เบ่งปัน เบ่งปันหนึ่งเก้าแล้วก็สามแปดนะแบ่งปันหนึ่งเก้าแล้วก็สามแปด กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย หนึ่งเก้าแล้วก็สามแปด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ Sun เบ่งปันแนวทาน ร้อยสิบหน่วย แบ่งปันสี่ห้าแบ่งปันสี่กับห้า แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่กับห้าแบ่งปันสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหน่วยล่าง แบ่งปันสองห้าหกนะ แบ่งปันสองห้าหก สามตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมสอนอเหนือสิบหน่วยเหนือ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ห้าหกสามหกแปดเจ็ดสองสองเจ็ด สามแปดแปด แนวทางใหม่นี้ครับผมศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งแล้วก็สอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมจับคู่ชุด สมพร อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแบ่งปันสามชุด ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันสองตัวบนล่าง แบ่งปันหลักสิบหนึ่งสามห้าหลักหน่วยสองสี่หกเจ็ดแปด ชุดบนล่างตรอง สองหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามสองสามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปด ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะท่านผู้ชม โค้งบนล่าง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้มีต่าง แบ่งปันสิบหน่วยล่าง อดีตก็ผ่านนะ อดีตผ่านแต่ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมมีหลุดบ้างเนาะ ในท่านใบนี้ครับหนึ่งสี่ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสี่ศูนย์เก้าสาม แบ่งปันห้าตัว ให้พิจารณา ต่อไปครับผมสมพรชุดบนล่าง แบ่งปันวิ่งสองตัวเดียวนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยล่างนะแบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง แบ่งปันหนึ่งสองสาม แบ่งปันหนึ่งสองแล้วก็สาม แบ่งปันสามตัว ให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสองแล้วก็สาม ต่อไปครับผมใบนี้เหนือใต้ แบ่งปันคู่เหนือคู่ใต้นะคู่บลอ เป็กหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะหกชุด แบ่งปันหกชุด ต่อไปครับผมใบนี้ บนดินแผ่นฟ้า ก็ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน ศูนย์หก แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปัน เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเก้าสองเก้าสี่เก้าแปด หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดสองแปดสี่แปดนะท่านผู้ชมบนดินแผ่นฟ้า ต่อไปครับผมใบนี้ชวโรชน์ เด่นล่างคู่คี เบ่งปานแปดศูนย์สองแปดศูนย์สอง อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่านนะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่างชน แบ่งปันแปดตัวเดียวนะแบ่งปันแปดตัวเดียว ชนแปดตัวเดียวนะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆนะอดีตที่แล้วชนผ่าน แนวทางใหม่นี้แบ่งปันชนแปดตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับนะ ถ้าว่าชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม